ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ประตูน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพา พาเพื่อนๆทางบ้านมาเดินช็อปเสื้อผ้ากันที่ประตูน้ำนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้างห้างกรุงทองค่ะ วันนี้มาวันหยุดนะคะตะเลิกค่ะ คนเยอะค่ะ ประตูน้ำ
ใจอ่ะ Warna-warni ไม่ใช่หรอกพอหรอกโอเค นี่ช็อกโกแลตเนี่ยไปปะ
กระเป๋าร้านนี้สวยมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะทานได้จ้า
ข้ามไป เดี๋ยวจะพาข้ามไป อ่า ตึกเก่านะคะ City Complex ตึกเก่า ตรงนี้เราออกมาจากกรุงทองค่ะ ตึก City City Complex คือตึกนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอ้โหรองเท้าสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
สามเก้าสามเก้า
ไปดูกันต่อค่ะ อันนี้ข้ามมา City Compact นะคะ มาดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านค่ะ ร้านนี้ก็จำหน่ายรองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาทางนี้ก่อน สวยอะ สวยนะ สวย ถูกกับฝั่งนู้นนะเนี่ย ถูกกับฝั่งนู้นนะ มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวไปถามตรงนี้ นี่อีกร้านเนี่ยไงร้านหนึ่งเนี่ย อ๋อเขาจะดูเสื้อผ้าเซวะนั่นไงร้านริมตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไปถามร้านนั้นว่าร้านมีที่ไหนอีก
นี่นี่ตัวนี้
นี่เป็น ชุดแสก แสกราคาหนึ่งร้อยบาทราคาส่งสามตัวขึ้นไปค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ตัวร้ายนี่ก็สวยอยู่กัน
นี่ก็สวยเนี่ยชุดออกเดท
อ่านี่ก็สวยเออ
ชุดเดทชุดเดทชุดเดท
เอาเอาคนละตัวแล้วเร็ว เลือกเลือกมันได้ตัวละร้อย ไปแล้วมันไปเลยนะ ตอนนี้ก็จะไม่ได้
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
น้อยนะสีเหลืองนะสวยดีเนาะ
อ่า
สวยมาก
เดี๋ยวไปดูด้านนี้
เนี่ยสวย
อืม
ขาคุ้ม อันนี้อันนี้เป็น
วันนี้เรามากันทั้งหมดห้าคนค่ะ เราเป็นคนขับรถ พาพวกพี่ๆมาซื้อเสื้อผ้าค่ะ ไอชุดที่ขายพวกชุดแดนเซอร์แบบนี้ข้างบนยังมีอยู่ไหมคะ มีอยู่ใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะ อยู่ชั้นชั้นอะไรคะ ชั้นสามนะคะค่ะขอบคุณค่ะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยดูค่ะดู เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ดูสวยมากเลยอ่ะ นี่แบบสไตล์แดนเซอร์ แต่งตัวสวยๆสวยมากสวยมาก
ตัวหนึ่งอันนี้
เดี๋ยวค่อยลงมาข้างล่างดูรองเท้าโอ้โหเจ้าพวกคุณขากี่นิ้วคะเนี่ยเจ็ดนิ้วแปดนิ้วสวยๆค่ะดู อันนี้อุปกรณ์ชุดนักร้องแดนเซอร์ วันนี้เราจะไปรำในในชุดแดนเซอร์ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ตอนนี้นะคะ City Complex ก็ค่อนข้างที่จะเงียบค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาห้างก็ปิดไปนะคะคนน้อยมากเลยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคักค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ชั้นสาม หาชุดแดนเซอร์ค่ะวันนี้มาหาชุดแดนเซอร์กัน ออกงาน ไปดูกันค่ะ นี่ไงเจ๊ผมอ่ะจะเอาแบบไหนอ่ะ
นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ ที่แพง นี่อย่างเงี้ยสวยเจ๊เนี่ย
โอ้ยมันใหญ่ไป
จริงเหรอ
อืม สี่ร้อย ไม่ถูกนะเนี่ย
ไม่ไม่มีราคาถูกกว่านี้ไหมคะ
ไปดูกระโปรงก่อนดูกระโปรงก่อน
มามาดูด้านนี้ด้านนี้ เนี่ย
ไปข้างนอก
ทั้งชั้นเลย
ไปดู
ทั้งชั้นเลยจะหาแบบไหนแล้วขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็มี เดินตามพวกพี่ๆเขาไม่ทันค่ะ อยู่ร้านไหนกันเนาะ สวยๆ โอ้โหชุดแดนเซอร์สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดู ข้างบนนี่คนน้อยมากเลยนะคะ ไปไหนกันแล้วเนาะหาไม่เจอ ไงได้ยัง ได้ยังเจ๊
ว่าจะมาขายก็ดู
อ๋อนี่เหรอหาผ้าแบบนี้เหรอเท่าไหร่อ่ะเขาขายเท่าไหร่
ตามมากก็มาขายพวก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
เป็นนั่น เหลือนี่เหลือนั่น
อันนี้ค่ะดูเลยค่ะ
สวยมาก
ขายพวกไม่ได้ไปจ้ะ
ต้องเอาสีเดียวกันด้วยป่ะ
มันก็เอาสีเดียวกันมันถึงจะสวย
อืม
มันเป็นทีม เป็นว่าเอาบอ
เวลาเวลาผูกต้องผูกเฉียงเฉียงห้อยๆอ่ะ
ร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเดี๋ยวนะถามเจ้าของงานถามเจ้าแก่ก่อนมาซื้อให้เจ้าแก่
เดี๋ยวหนูถ่ายถ่ายให้เขาเดี๋ยว หนูสุกหนูดูเดี๋ยวดูเก้าชิ้นอะกี่ชิ้นเดี๋ยวไว้โป้เอามาอีก สักอีกสามชิ้นมาให้
เนี่ยไหมกระโปรงอย่างเงี้ยเอาเอาไปใส่กางเกงสีดำอ่ะสวย
ใช่
อืมกางเกงสีดำสแลกอ่ะ
ไม่มันมันมันไม่มันก็สวยแต่ว่ามันหุ่นแต่ละคน
เนี่ย
มันหุ่นไม่เหมือนกันหมดทุกคน
สวยสวยสวย ด้านนู้นก็สวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ อันนี้คือชั้นนี้นะคะ เราขึ้นเราพาเพื่อนๆขึ้นมาชั้นสามนะคะของอ่า City Complex ค่ะ ชั้นสามนี่จะจำหน่ายเสื้อผ้าพวกแดนเซอร์นะคะ แดนเซอร์ทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้เราได้สเปรย์ฝุ่นฉีดผมค่ะ มาซื้อตุนเลย นานๆมาเจอก็ซื้อตุนเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินมาด้านนี้ค่ะ รอพวกพี่ๆเขาเขาจะออกงานกัน แล้วก็มาซื้ออ่าชุดแดนเซอร์ สวยงามสวยงาม สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก ชุดลายดอกสวยมากเลยเนาะ เนี่ย ชุดเท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยอ๋อ
สวยห้าร้อยพร้อมเข็มขัดค่ะแถมเข็มขัดให้ด้วย
ตัดเย็บอย่างดี อืม
แต่ถ้าเป็นผ้าตัวนี้ราคาจะสูงกว่า
เนี่ย ต้องซื้อซื้อดอกไม้แบบนี้ไปไว้ด้วยเป็นทีมอ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
อืม
หกร้อยยี่สิบคือได้ดอกไม้ได้สร้อยได้ต่างหูได้ชุด
อ๋อนี่นะ อ๋อ หกร้อยยี่สิบได้เป็นเซตเลยนะ สวยสวยสวย เนี่ยสวย สวยมาก สวยมาก เชิญชวนนะคะ ถ้าท่านใดหา หาอ่าชุดแดนเซอร์ออกงานต่างๆขึ้นมาค่ะ City Complex ประตูน้ำค่ะ อยู่ชั้นชั้นสี่เนาะ ขึ้นมาชั้นสี่นะ นับนับจากชั้นใต้ดินมานะคะ อยู่ชั้นสี่นะ เสื้อผ้าสวยๆ สวยจริง อุปกรณ์การเต้นการรำการฟ้อนค่ะ มีครบ มีให้เลือกครบเลย สวยๆทั้งนั้น
ร้อยหกสิบมันก็สิบสองตัวก็เท่าไหร่ สองพัน สามพันกว่าสามพันกว่านี่
ตอนนี้ก็ได้ของที่ที่ตั้งใจมาซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่พาเพื่อนๆเดินนะคะ วันนี้ซื้อของเสร็จก็จะกลับกันเลย แล้วก็จะไปกินข้าวกันต่อมาแบบแบบรีบๆค่ะ วันนี้นะนะคะตะเลิกก็ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ประตูน้ำวันนี้บอกเลยนะคะ ว่าคึกคักมาก
ระวังรถเด้อ รถนะน้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชุดให้หลานสาวเลยท่าน
กลับเลยใช่ไหม
ใส่เวลาอยู่รถเป็นชั่วโมงสอง
ทางนี้นี่นี่ทางนี้
ใส่เวลาอยู่รถเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงยามซื้อของมาเป็นชั่วโมง
<laughs> ค่ะหลังจากที่เราซื้อของที่ประตูน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาแวะทานข้าวกันค่ะที่พุทธมณฑลสายห้านะคะ นี่คือปากทางสายห้านะ ร่มไม้ร่มไม้ริมนา ชื่อร้านร่มไม้ริมนาค่ะ วันนี้เรามากันห้าคนค่ะกับพวกพี่ๆไปเดินประตูน้ำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาทานข้าวกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยริมนาชายทุ่ง
เอานี่อยู่บ่เพิ่นว่าอันมันแซ่บบ่เมี่ยงปลาช่อนทอดเมี่ยงปลา
อันนี้อันนี้ลองท้องก่อน
อันนี้ลองท้อง
รอข้าวรอข้าวข้าวยังไม่มาเอาเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยลองท้องก่อนข้าว
เก๊กฮวยตายไปว่าไปลงเวียนไหมกับข้าวมาแล้ว <laughs> ตอนนั้นแวะพักแป๊บมานี่ไงว่ากับข้าวมาแล้วน้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกไข่ปู
แต่แสบก็มันอีหลีแล้วหอมอยู่
อันนี้ก็คือผัดฉาผัดฉาปลาคังค่ะ อันนี้ตำรสบัวกุ้งสดค่ะรสบัวกุ้งสดไหลบัวกุ้งสดค่ะไหลบัวกุ้งสดทานข้าวด้วยกันค่ะเดี๋ยวรออาหารเดี๋ยวรออาหารผักเคลผักแคลวันนี้เรามากันห้าคนค่ะพวกพี่ๆวันนี้ไปไปช็อปไปช็อปไปช็อปที่ประตูน้ำมาแล้วก็มาแวะทานข้าวกันค่ะร้านอะไรนะครัว
ร่มไม้ริมนา
ร่มไม้ริมนานะปากทางสายห้าพุทธมณฑลสายห้าเนาะโอเคแล้วพี่ตุ้ยเยอะเอาอันนี้คือปลาช่อน
ทำเรือต้มยำในบ้าน
อันนี้เรียกอะไรนะ
ปลาช่อนปลาช่อนทอดสมุนไพรค่ะ
ปลาช่อนทอดสมุนไพรน่ากินมากเลย
ปลาช่อนทอดยำสมุนไพรน่าอร่อยมากเลย
พี่ต่อยตรงเขาใส่ว่าคือเห็น
เสื้อสีดำ
เขาบอกเขาแสดงว่าอยู่เครื่องคุณ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะกับคลิปหน้าขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ